ได้เลย ช่วย ขายได้แล้ว
<laughs>
ปันต้องไปช่วยอาม่าขายบ้างอ่ะปลาร้าน่ะ ช่วยทำในปู แรงแล้ว
โอ้ลมแรงมากเลยค่ะพี่เมื่อวานแรงกว่านี้นะ เต็นท์กลางแทบไม่ได้
เดี๋ยวหกลูกดูจัง
คุณหมออะไรเพิ่ม
ใหญ่แบบเล็บแบบไอ้จับมือถือไอ้แบบ
ทุกแบบเลยนะ
ใช่แมงปอผีเสื้อมีหมด
ทุกอย่างเลย
<laughs> ใช่ เขาดาวแบบอย่างนั้นก็มี
อ
แต่ไม่ได้สืต็อกแบบเยอะนะแบบว่าขายปีปีนึงหมดก็คือหมด
ม ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะด้านใช่ไหม
ไม่ได้อ่าใช่หน้าหนึ่งแล้วก็การเก็บรักษาอะไรเงี้ยมันเออใช่
ยากเนาะ
ร้านอาหารพวกยาวเขาเปิดกันเยอะนะส่วนมากเขาก็เล่นกันพวกฝรั่งนะ
ขายกลางยี่สิบครับผม
แก้วพีระมิด
แค่พีระมิดครับ
อยากได้วิปครีมนะแต่ว่าตังค์ไม่พอ
วิปครีมเพิ่มสิบบาทจ้า พี่ขายทุกวัน
เปิดแล้วจ้ะ
เสาร์อาทิตย์อะ
เสาร์อาทิตย์หยุด
จ้ะไข่เจียวหมูสับราดข้าวนะ
เจ๊จาม
อ๋อจ้ะ มีต้มยำหมูจ้ะแล้วก็ซุปเปอร์สุดท้าย แล้วก็พวกต้มยำน้ำข้น
ลาวาเหรอไม่เอาลาวาแล้วกัน
ครับผม หน้าละวานะ
ลาไปก่อน
ซี่โครงอ่อนน่าจะไม่มีนะมีแต่ขาหมูพี่ด้านซ้าย
เอาพอยัง
อะไรอ่ะ
อ่า
พี่แล้วเรียกพี่วัยนี้ต้องเรียกพี่ แม่โกโก้ลูกนิดเดียวค่ะคะ เหมือนเดิมนะได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ